สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้า ชัชชาติแจงปม ลาออกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ไม่ได้ทะเยอทะยาน แต่ติดตลก วันนี้ขอทำหน้าที่ผู้ว่าให้ดีก่อน จากกรณีที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ขึ้นกล่าวปัจฉิม ในวาระ เก้าสิบ ปีประชาธิปไตยไทย โดยมีการระบุในช่วงหนึ่งว่า เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ตนยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ เมื่อ ยี่สิบหก มิถุนายน ที่สวนพุทธรักษ์ เขตหนองแขม คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตอบคำถามประเด็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หลังเสร็จสิ้นตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพ สี่ ปีว่า ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดอะไร ไม่ได้ทะเยอทะยาน ก็พูดตลกๆไปว่า รัฐธรรมนูญก็แปลก ให้มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่ไม่รู้จะให้ลาออกที่ไหน ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่า มีให้ลาออกหรือไม่ ตนเห็นนายบุญยอด สุขถิ่นไทย พูดถึง แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูไปอ่าน จึงไม่รู้ว่าลาออกอย่างไร อีกสี่ปีก็หลุดแล้ว แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็หายไปเอง ตอนนี้เอาผู้ว่าให้ดีก่อน ผู้ว่ายังไม่รอดเลย อย่าเพิ่งคิดเรื่องอื่น ผู้ว่าเป็นระดับท้องถิ่น ก็ขอทำตรงนี้ให้ดีก่อน คุณชัชชาติกล่าว เมื่อถามต่อว่าหลังจากที่ผู้ว่ากรุงเทพได้พบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็มีคนสังเกตว่าท่านนายกมีท่าทีซอฟต์ลง คุณชัชชาติกล่าวว่าตนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำงานร่วมกัน อย่าไปคิดแบบนั้นเลย ท่านเองน่ะเป็นผู้บริหารใหญ่ เราก็พยายามร่วมงานกับท่าน ความคืบหน้า ศรีสุวรรณขู่ชัชชาติถ้ามีม็อบ นอกพื้นที่ทั้งเจ็ดที่กรุงเทพมหานครประกาศเจอแจ้งจับ หนึ่งห้าเจ็ด แน่ จากกรณีที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องจัดให้มีสถานที่เพื่อใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะเจ็ดแห่งประกอบด้วย หนึ่ง ลานคนเมืองเขตพระนคร สอง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพ ไทยญี่ปุ่นเขตดินแดง สาม พื้นที่สาธารณะใต้สะพานรัฐวิภา ใกล้ซอยวิภาวดีรังสิต สามสิบหก เขตจตุจักร สี่ ลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระโขนง เขตพระโขนง ห้า ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เขตมีนบุรี หก ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เขตทุ่งครุ เจ็ด สวนมณฑลภิรมย์ เขตตลิ่งชัน นั้น ล่าสุด นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็น กรณีดังกล่าว โดยระบุว่า กรุงเทพมหานครประกาศให้ เจ็ด พื้นที่ ม็อบจัดชุมนุมได้ หากเกิดการชุมนุมนอกพื้นที่ทั้ง เจ็ด แล้วไซร้ กรุงเทพมหานครไม่ดำเนินการเอาผิด ระวังจะโดน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ความคืบหน้าชัชชาติเดินตลาด ราษฎรตบไหล่เพนกวิน บอกใจเย็นๆนะ ยี่สิบห้า มิถุนายน ที่สวนครูองุ่น ทองหล่อซอยสาม ถนนสุขุมวิท ห้าสิบห้า เขตวัฒนากรุงเทพมหานครกลุ่ม มาร์เก็ตแมน ยินดีครับ พิมพ์ไลน์ และมูลนิธิกระจกเงา ร่วมจัดงานตลาดนัดราษฎร ครั้งที่สอง ในทีม Pride Month ร่วมเฉลิมฉลองเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ ผู้สื่อข่าวมติชนรายงานบรรยากาศเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมงาน พร้อมอุดหนุนสินค้าของนักกิจกรรมทางการเมือง และประชาชนที่มาออกบูธขายของ จากนั้นเพนกวิน พริชชีวรักษ์ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้เข้ามาพูดคุยกับคุณชัชชาติ โดยคุณชัชชาติได้อุดหนุนเสื้อยืดที่บูธแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ก่อนหันไปคุยกับเพนกวิน และแสดงความห่วงใยว่าใจเย็นๆนะ พร้อมตบไหล่สามครั้ง ก่อนจ่ายเงินค่าเสื้อด้วยการหย่อนลงกล่องบริจาค โดยผู้ว่าชัชชาติได้ถามเพนกวินว่า ปีไหนแล้วเนี่ย เพนกวินตอบกลับมาว่าปีสี่ครับ ก่อนที่คุณชัชชาติจะทิ้งท้ายว่าเรียนให้จบนะ จากนั้นคุณชัชชาติได้เดินดูรอบงานโดยมีเก่งทัชยะศิลปินดังเข้ามาขอชนกำปั้น คุณชัชชาติกล่าวว่าแวะมาดูเฉยๆ สบายดีนะ เรียบร้อยนะ ทุกอย่าง ซึ่ง นายพรพรหมวีระธรรมจารี กลุ่มราษฎรมูเตลูกล่าวว่า เรียบร้อยดีครับอาจารย์ แต่กลัวตำรวจเท่านั้นแหละ เรียบร้อยดีทุกอย่าง ตำรวจน่ารักมาก บริการดีมาก เป็นนิมิตหมายที่ดี มันเป็นเรื่องของความหวัง ความคืบหน้า สศิวรักษ์ เผย ประชาธิปไตยมีถึงแค่ สองสี่เก้าศูนย์ อัดบิ๊กตู่และคณะจงพินาศ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร นายสุลักษณ์ศิวลักษณ์ หรือสศิวลักษณ์ปัญญาชน กล่าวปาฐกถา งานชุมนุมครบรอบ เก้าสิบ ปี อภิวัตสยาม สองสี่เจ็ดห้า โดยทางสศิวลักษณ์เผยว่า หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ประชาธิปไตย ไทยนั้นได้ดำรงถึงแค่ พ.ศ. สองสี่เก้าศูนย์ เท่านั้น จากนั้นก็มีเผด็จการตัวร้ายผลัดกันเข้ามาตลอด ในช่วงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งยกเลิกวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ดังนั้นตนก็หวังว่าเสรีภาพจะกลับคืนมา และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะจงพินาศไปเพื่อประชาธิปไตย ทั้งนี้บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีคนเข้ามาร่วมฟังดนตรี ฟังปราศัย ดูกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก หลังลานคนเมืองถูกคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครลงนามให้เป็นสถานที่จัดชุมนุมได้ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ความคืบหน้า ม็อบลานคนเมือง รอเลย ชัชชาติจ่อไปร่วมฟังความคิดเห็น เก็บไอเดียพัฒนาเมือง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง สอง คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึง การออกประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องจัดให้มีสถานที่ใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะว่า ประกาศออกมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนแล้ว แต่ในจังหวัดอื่นๆประกาศกันไปหมดแล้ว จริงๆก็เชย เช่น บุรีรัมย์ประกาศไปเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ยี่สิบสาม พื้นที่ จึงไม่ต้องตื่นเต้นมาก ส่วนของกรุงเทพมหานครประกาศไปแล้ว เจ็ด จุด ได้แก่ หนึ่ง ลานคนเมือง เขตพระนคร สอง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพ ไทยญี่ปุ่น เขตดินแดง สาม ที่สาธารณะใต้สะพาน รัฐวิภา ใกล้ซอย วิภาวดีรังสิต สามสิบหก เขตจตุจักร สี่ ลานจอดรถ หน้าสำนักงานเขตพระโขนง ห้า ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เขตมีนบุรี หก ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เขตทุ่งครุ และ เจ็ด สวน มณฑลภิรมย์ เขตตลิ่งชัน คุณชัชชาติยังกล่าวอีกว่า แต่ละจุดมีผังชัดเจนว่าทำกิจกรรมตรงจุดไหนได้บ้าง ยกตัวอย่าง ลานคนเมือง ฝั่งทิศใต้ วงเล็บ ด้านวัดสุทัศน์ ใช้พื้นที่ได้ร้อยละหกสิบจากพื้นที่ทั้งหมด หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร รองรับผู้ชุมนุมได้ หนึ่งพัน คน ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น กำหนดพื้นที่ สามพัน ตารางเมตร รองรับได้ แปดร้อย คน เนื่องจากเป็นประกาศครั้งแรกของกรุงเทพมหานคร ผู้ชุมนุมจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กรุงเทพมหานครมีหน้าที่อำนวยความสะดวกจัดพื้นที่ให้ ทั้งเรื่องความปลอดภัย ห้องน้ำ หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน มี ซี ซี ที วี เก็บข้อมูล แต่มาตรการความมั่นคง ตำรวจจะดูแล ส่วนการทำผิดกฎหมายต่างๆ เรื่องความรุนแรง การใช้อาวุธ เนื้อหาในการชุมนุม ตำรวจจะเป็นผู้รับผิดชอบ กรุงเทพมหานครไม่ได้มีหน้าที่ในส่วนนี้ อย่างไรก็ตาม เจ็ด จุดนี้ยังเป็นจุดทดลองอยู่ เนื่องจากกรุงเทพมหานครยังไม่เคยประกาศให้มีพื้นที่ชุมนุมสาธารณะ โดยจะใช้เวลาทดลองหนึ่งเดือนว่าจะเป็นประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการประกาศพื้นที่หรือไม่ ประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์จากการประกาศนี้หรือไม่ เพราะมีอีกหลายมิติที่เรายังไม่รู้ และต้องดูอีกทีว่าเราจะดูแลการชุมนุมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมาตรา เก้า แห่งพรบชุมนุมสาธารณะ สองห้าห้าแปด หรือไม่ ดังนั้น ขอฝากประชาชนด้วย ซึ่งหลายคนในที่ประชุมไม่เห็นด้วยที่จะให้จัดพื้นที่ เพราะกลัวว่าจะดูแลลำบาก เกรงจะมีความเสียหาย แต่เชื่อว่าประชาชนคือเจ้าของพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ดังนั้น การจัดพื้นที่ให้ประชาชนแสดงออก จึงเป็นสิ่งที่ดี ลดการลงไปใช้พื้นที่ถนน ทำให้การจัดการดูแลความปลอดภัย ดีขึ้น และสรุปที่ประชุมทุกคนก็เห็นด้วย แต่คงไม่ได้ให้พื้นที่ทั้งหมด อาจให้แค่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ เพราะต้องแบ่งให้กับผู้ที่จะมาใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆด้วย เช่น พื้นที่ออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก ขณะเดียวกัน หากเกิดกรณีฉุกเฉิน จะเป็นจุดที่รองรับคนได้ เราพยายามทำทุกอย่าง เต็มความสามารถ ขอความร่วมมือประชาชนทำตามกรอบกฎหมาย การแสดงออกเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ควรไปละเมิดสิทธิของคนอื่นและกรุงเทพมหานครพร้อมช่วยเหลือแต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยคุณชัชชาติกล่าว สำหรับการขออนุญาตใช้พื้นที่ดังกล่าวให้ขอล่วงหน้าอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนการขออนุญาตจริงๆกฎหมายไม่ได้กำหนด แต่เพื่ออำนวยความสะดวกจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆหากมาขออนุญาตหลายกลุ่มพร้อมกันอาจต้องเจรจากันคงไม่สามารถจัดให้พร้อมกันได้ ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยทุกคนมีเจตนาที่ดีผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีมีประชาชนมาชุมนุมเกินกว่าที่กำหนดจะมีมาตรการอย่างไรคุณชัชชาติกล่าวว่า ผู้จัดต้องมีการ ประมาณการด้วยว่าผู้ชุมนุมจะมาเท่าไหร่ บางทีหากเกิดความหนาแน่นจริงๆสามารถรับชมผ่านทางไลฟ์สดได้ เพราะมันมีช่องทางสื่อสารมากขึ้น อย่างวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมที่จะจัดกิจกรรม ยี่สิบสี่ มิถุนายนได้ประสานมายัง นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่ากรุงเทพเรียบร้อยแล้วคาดว่าจะมีผู้ชุมนุมมาชุมนุม ห้าร้อยถึงหกร้อย คนส่วนการกำหนด เวลาเลิกชุมนุมให้เป็นไปตามการขออนุญาตการใช้เครื่องขยายเสียง ต้องคำนึงถึงคนที่อยู่สองข้างด้วยเมื่อถามว่ากรณีผู้ชุมนุมบางกลุ่มอาจไม่ได้อยู่สถานที่ที่จัดไว้ให้แต่ไปอยู่บนท้องถนนแทนคุณชัชชาติกล่าวว่าต้องค่อยๆดูกันไปต้องพยายามควบคุมทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่ต้องชี้แจงเรียนตรงๆว่าบรรยากาศกรุงเทพมหานครดีขึ้นอีกไม่นานจะเลือกตั้งใหญ่แล้วทุกคนอยากฟังความคิดที่แตกต่างคืออะไร ถ้าทำให้เกิดเรื่องอื่นสุดท้ายการแสดงความคิดเห็นจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นกลายเป็นการทะเลาะเรื่องอื่นแทนดังนั้น อย่าเปลี่ยนการแสดงความคิดเห็นสาธารณะเป็นอย่างอื่นเมื่อถามว่าจะลงไปฟังด้วยหรือไม่หรือส่งตัวแทนไปฟังคุณชัชชาติกล่าวว่ามีคนของกรุงเทพในตำแหน่งที่เหมาะสมส่วนตนนั้นจะลงไปเมื่อเวลาที่เหมาะสมเหมือนไม้สุดท้าย คงลงไปเดินเล่นกินขนมฟังความคิดเห็นของคน เมื่อลงไปฟังทักทายคนอาจได้ไอเดียใหม่ๆมาพัฒนาเมืองได้ ต้องมองว่าเป็นบรรยากาศทางบวก การฟังความคิดเห็นที่แตกต่างคือพื้นฐานของการเป็นประชาธิปไตย เมื่อใดก็ตาม สังคมยอมรับ ความเห็นที่แตกต่างได้ ความขัดแย้งจะน้อยลงผู้ว่ากรุงเทพมหานครกล่าว